ยางเยอะยางไม่มารู้หากินยางเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ได้มาเที่ยวทางมุกดาหาร
เออ
นะครับมื้อนี้มาเที่ยวทางมุกดาหาร โซนทางมุกดาหาร มาเขตอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ กำลังรอถาเบิ่งถามหาเจ้าของสวนเพิ่นอยู่นะครับ ตอนนี้ <laughs> จักเพิ่นชื่อว่าหยังได้เจ้าของสวนมันก็ได้ <laughs> เป็นสวนกาพันยางนะครับท่านผู้ชม
กุหลาบยางพารา
โอ้สวนนี้กุหลาบยางโอ้แสดงว่าเพิ่น ชื่อว่าสวนกุหลาบยางพารานะครับนี่สวนของกุหลาบยางพาราอยู่เลยนิคม คำสอยมาประมาณจักกิโลครับ ประมาณ10กว่ากิโลเนาะ
11 โล
11 โลว่านะครับเลยจากแยกทางนิคมคำสอยมาทั้งขวา ทั้งซ้ายมือถ้าหันหน้าขึ้นเหนือก็เลี้ยวซ้ายมาครับ11 กิโลกุหลาบยางพาราว่าซั่นครับท่านผู้ชม แล้วที่เลาะเบิ่งในสวนเพิ่นว่ามี ยางหยังแหน่นะครับ
251กับ600อย่าฟังนะคุณ
เบิ่งผู้ใดก็เลาะมาเนี่ย เบิ่งผู้สิพามาเลาะนำกัน นะครับ
ผู้พานำทาง
หันมาเบิ่งเนี่ยแม่นไหมหันมาเบิ่งเนี่ย ผู้มาเลาะนี่นะครับผู้พามาเลาะทั้งนี้คมคำสอยมาบ้านทั้งที่ทั้งบ้านเพิ่นได้ดิ
อี บุญ ทางบ้านเพิ่นนี่นี่
มาทั้งบ้านเพิ่นเพิ่นถนัดนั่งนี่เลยให้เพิ่นพามาเลาะทั้งพี่นะครับ
มาถนัดกับลงทางลงทีบดิ
มาเกือบฮอดเจ้าของกัน
บ้านข้างนางโอก
บ้านคำนังอก ว่ามาบ้านเจ้าของแต่ว่าเกือบฮอดบ้านคำนังอก ยังค่อยย้อนกลับมานะครับ ครับ มา
อืม
พอผมขอมาผมเห็นมันเบี้ยก้ายางหลายนะครับ ก็เลยเบิ่งอีกนะครับ
เดี๋ยวไป
ปัญหาอยากได้นะครับปัญหาอยากได้ครับลงมาชมเบิ่งนะครับ
เขาเบิ่งหาอยากได้เออ อืม ถ้าอยากได้ยางไปปลูก
ครับ
ถ้าอยากรวยคือพยาบาลเด้อ
ครับ นี่ครับ
พยาบาลเราสิออกอีกแล้วได้คันหนึ่งน่ะรถอ่ะ
เอ
แล้วเราละขายยาง
ยางกระเสือที่
เออยางกระสวดยางก็ได้ฟาร์มนี่ล่ะพยาบาลเราไปปลูกกันน่ะ เราสิเอาได้ออกอีกเด้อคันหนึ่งรถน่ะ
ยางกำลัง ยางเพิ่นเลี้ยงไว้ยางกำลังถอดยอดครับเลี้ยงไว้ยางกำลังถอดยอด
เราสิออกฟอร์จูเนอร์เด้อ
เจ้านี่นะครับเนี่ยเบิ่งนี่ ครับตรงนี้ หันตรงๆนะครับครับตอนนี้ นะครับผมแวะมาถึงสวนกุหลาบยางพารานะครับณบ้านคำแห่น้อยนะครับนี่เบอร์โทรเพิ่นครับตามเสือครับ เลยแวะบรมเบิ่งสวนยางนะครับเพิ่นเป็น สวนทำเกี่ยวกับก้าเบี้ยยางครับท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจจังไดก็ติดต่อสอบถามเบิ่งเพิ่นได้เด้อครับตามเบอร์โทรนี่ละนะครับนี่ในเสือเพิ่นนี่ละนะครับท่านผู้ชม ครับ เบิ่งเบี้ยยางกันครับครับครับ เพิ่นมี พัน251แล้วก็ RRM 600ครับพัน251แล้วก็ RRM 600นะครับ ตัวนี้เป็นพันของนะครับที่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ อันนี้สิเป็นพันธุ์ของ251นะครับนี่พันธุ์251เพิ่งแต่เพิ่นเอิ้นเขาเอิ้นว่าสัตว์เดียวบ่ครับนี่
ครับเดียวครับ
ตอนนี้เขาเอิ้นว่าจังซี่เขาเอิ้นสัตว์เดียวนะครับกล้าซ้ำนี่สัตว์เดียวนะครับ ราคาพอบอกได้ผ่านคลิปนี้ได้บ่ครับราคาตัวนี้ตอนนี้
มันแต่ละปีมันสิบ่อยู่ราคาเก่า
แต่ละปีราคาก็สิบ่คือเก่า ถือเพื่อความมั่นใจก็ ให้ติดต่อสอบถามแต่ละปีแล้วก็ตามเบอร์โทรเอาเนาะครับเนาะ ครับ คันมันยอดมันยาวกว่านี้นะครับขามันปงขึ้นไปอีกกว่านี้ราคามันก็แพงขึ้นไปกว่าเก่านะครับท่านผู้ชม ราคาก็สิแพงกว่าเก่าครับอันคือจังซี่นะครับ นี่เขาเอิ้นสัตว์เดียวนะครับนี่เขาเอิ้นสัตว์เดียวถ้ายังบ่ ถ้ามันขึ้นไปอีกมันก็อีกราคาหนึ่งถ้าสั้นๆซ้ำนี่สัตว์เดียวซ้ำนี่ก็ราคาอยู่ที่35ว่าซั่นนะครับสำหรับปี64เพิ่นว่านะครับตรงนี้แล้วก็สิบ่คือเก่าเพราะเบี้ยกล้ามันใหญ่มันยาวขึ้นมันก็ราคามันก็เป็นราคาก็สิแพงขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่คือเบี้ยสัตว์เดียวนะครับ ท่านผู้ชม ครับเบี้ยยางสัตว์เดียว251นะครับเนี่ยแถวนี้นะครับแถวนี้251นะครับ เบี้ยสัตว์เดียว นะครับ
เพราะว่าซุ่มพูนผมจะเอายอดซุ่มนี่ล่ะมันใบหลาดใบนี่แล้วก็สิพ้นไปพุ่น
ตุ้ม1,600ป่ะครับนี่
ครับผม จากแถวท่านอยู่นั่นล่ะไปท่านพุ่นก็แม่นเนาะ
ครับ ตัวนี้เบี้ย ก้าของ1,600นะครับ RRM 600นะครับตัวนี้ครับ
มันลังเทือมันงามเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยมันแบบ
ครับ RRM 600ครับ ครับท่านผู้ชมเบิ่งครับถ้าผู้ใดสนใจติดต่อกับเบิ่งตามเบอร์โทรเอาตามเสือเพิ่นล่ะครับราคากัน กล้าเบี้ยมันก็อยู่บ่คงตัวเพราะว่าค่าเบี้ยใหม่มันใหญ่ขึ้นกว่าเก่าก็ราคาอีกแนวนึงนะครับคันถอดสัตว์ยาวขึ้นมาอีกราคาอีกแบบนึงนะครับ คันแบบนี้มันขึ้นซัดที่2ครับนี่คนเอิ้นนี่ขึ้นซัดที่2นะครับนี่ซัดที่2แหละมันต่อขึ้นมานี่นะครับ จากนี้คือตัวนี้จังสีซัดแรกถามมันขึ้นมาอีกปื๊ดขึ้นมาสินะครับนี่เขาเอิ้นซัดที่2นะครับซัดที่2แล้วนะครับ เขาเอิ้นเป็นซัดนะครับ อย่างเวลามันเกิดนะครับ เนี่ยครับสัตว์สองกำลังขึ้นนะครับ นี่ครับ เนี่ยนะครับ ขันซ้ำนี่ ปลายยอดจังสี่ ปลายยอดจังสี่อยู่จังสี่นี่เจ้านี่คืออันสัตว์แรกนะครับ ถ้าคือตั้งต้นนี่ เบี้ยนี่ขึ้นมากสิ นี่สัตว์ที่สองนะครับนี่สัตว์ที่สองก็อีกราคาหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตัวนี้อีกราคาแบบหนึ่งอีกคือกันนะครับ แปลงที่มองเห็นนี่คือของ RRM 600นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับ
แนวนั้นบ่มีดนะ
ตะกี้มัน
อัน
เฮ็ดเอาเด้
ซื้ออยู่บ่หน่อย ฮะ
นี้
ตะกี้
เฮ็ดให้มัน
เขาเอิ้น
มันซื้ออยู่บ่เฮ้ย
งอเด้
อันนี้
มันซื้ออยู่บ่
มันกะไอ้นั่นไงใบเลื่อยตัดเหล็กนั่น
โอ้
เขาเอิ้น มี
ติดตายาง
ดติดตายางครับท่านผู้ชมอันนี้มีดติดตายางของเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ มีโอกาสก็ได้ถามเด่นเพิ่นนั่นถามเล่นๆเพิ่นเพิ่นนะครับว่าเพิ่น เฮ็ดจังไดนี่มันเป็นจังไดมีดแนวนี้ล่ะเฮาซื้อเอามาบ่ครับเรื่องนี้
ผลิตเองค่ะ
เฮาเฮ็ดมาจากเหล็กอีหยัง
ไอ้ใบเลื่อยตัดเหล็ก
โอ้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาจากใบเรือตะเหล็กครับท่านผู้ชมอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาจากใบเรือตะเหล็ก
จับแห้งเลยเด้อบาด
นี่ครับใบเรือตะเหล็กแล้วก็เพิ่นก็มาผ่าไม้ แล้วก็ฝนนะครับให้มันคมแล้วก็ผ่าไม้เคี่ยนโดย สายเอ็นนะครับผ่าก็ฝนมีด หินลับนะครับ หินนี่หินละเอียดเนาะ
เอาลงหินหยาบก่อน
โอ้
ขั้นตอนสุดท้ายจังลงหิน
โอ้ขั้นตอนแรกฝนหิน กากเพชรก่อน
หินเพชร
หินกากเพชรก่อน อันที่สองเพิ่นสิมาฝนเลย หินละเอียดอันที่สองนะครับ หินขนาดกลางเนาะกันเขาเอิ่นเนาะ นะครับขนาดกลาง ตัวนี้คือสุดท้ายคือหินละเอียดนะครับแล้วจึงค่อยเศร้าฝนนะครับหินตัวนี้เพิ่นก็ไว้แต่ฝนมีดติดแต่ยางของเพิ่นนะครับของเจ้าของสวนส่วนนี้เพิ่นนะครับ
ไปฮอด บ้านโคกกลาง
บ้านโคกลางก็คือมีเงินไปเนาะ
ใส่เรียบไปทางใดไปตรงไปอีกเหรอ
ตรงไปอีก
ตรงไปอีกประมาณ10 กว่าโลอยู่ดอก
มองเที่ยวกูจะก็ไป
อ๋อ อันโอ้สิไปเที่ยวผู้เจ้าก้อบ่
ไปอยู่พยาบาล
<laughs> เอาสิไปเที่ยวผู้เจ้าก้อมาพ่อสวนยางเบิ่งสวนยางก่อนบ่เจ้านั่นนะ
เบิ่งสวนยางก่อนแล้วก็จะไปผู้จะก็
ไปบ้านข้างโอ่ง
เอา
ไปเรื่อยๆเนาะมากับไผมากับพยาบาล
โอ้ มาเที่ยวผู้เจ้าก้อพ่อสวนยางเบิ่งสวนยาง
บ่สวนยาง เขาเว้าเรื่องผู้จะก้อสิไปผู้จะก้อบัดนี้
เอาก็ว่ามึงได้ก็สิไปก็ไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียว
มื้อนี้มือว่างบ่
มือว่างมือ
มื้อนี้มือว่าง
มื้อนี้มือปล่อย
ไม่ใช่แปลงไปยังมื้อนี้
ผู้ยี่แปลงไปกรีดยาง
ไปกรีดยาง
เปิดนายาง
<laughs> เที่ยวมาเที่ยวผู้เดียว
เที่ยวผู้เดียวบ่สนใจกับไผ
เอารถครับ
ไปกับผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียว
ชีวิต
เขามาว่าเขาสิว่าผู้ใหญ่แจ้งเป็นน้ำผู้ใหญ่บ้านมีบ้านผู้ใหญ่บ้าน ยางหัวเขาแล้วเนาะเขาบอกกันว่า
วันเสาร์มันเป็นแต่อีดูเตรียม
บ่ได้ไปฮอดหม่องเที่ยวง่ายดอกท่านผู้ชม ค่าได้เบิ่งสวนยาง
ไป จอดรถมันอันเพิ่นให้จอด
ไม่ได้ไปไสไง
ไม่ได้ใช้งานดอกเพราะว่า
รถแล้ว เขาเจ้าก็มีรถ
มักปลูกยางก็เลยเบิ่งเบี้ยยางนะครับท่านผู้ชมผ่านแวะเห็นกันแวะเบิ่งเบี้ยยางไปนำนะครับท่านผู้ชม
รับส่งพักแบบนี้ไปไปสงกรานต์แล้ว
ซุ่มนี้มันมาปลูกยางมันอยู่กับธรรมศาสตร์ก็ได้
ครับ
แล้วแบบนี้แหละ
ใส่ได้กินน้ำสวนยางส่งลูกเรียนจบปริญญาก็ย้อนสวนยางนี่ล่ะ
อืม
มีเงินอยู่ในรถขับ
ได้เฮือนอยู่ได้รถขี่ก็ย้อนสวนยางนี่ล่ะแม่น
บ่ได้มีว่า
บ่ได้มีว่าสิ
อ้อย มีมันมาปนจักเม็ด
ได้ ก็มีอยู่แต่ว่ามันก็บ่คือสวนยางอันนี้น่ะว่าจะลงมือมันได้ลูก <laughs> คืนละพัน
กินมันซุ่มบ่เพียงพอมันกัน
เลาะไปเลาะมาท่านผู้ชมว่าสิไปเที่ยว เบื้องยางเบื้องสวนยางกับมักสวนยาง <laughs> เอาไปมาเป็นต้องลงซื้อยางเนี่ยพันท่านผู้ชม <laughs> เป็นต้องลงซื้อยางพันครับที่ทำสัญญาไปก่อน <laughs> เอาไปมามันต้องลงซื้อยางโอ
เฮ้ยไป้เอามะละกอมาใส่รถเฮา
ยกากเลยครับ ขนาดมาเลาะเนี่ยมาเลาะเนี่ยต้องลงซื้อยาง <laughs> ต้องลงซื้อยางบันให้เพิ่นคิดให้เพิ่นทำสัญญาไปก่อนครับท่านผู้ชม สวนนี้เป็นของสวนของ กุหลาบ พันยางบ่ แม่นบ่ครับ
แม่น
ได้หน่อย
แม่นของกุหลาบพันยางเบอร์โทรเพิ่นก็ตามเสือเพิ่นแหละครับถ้าผู้ใดอยากติดต่อสอบถามจังได๋ก็ได้ครับ ว่าสิไปเที่ยวแต่ว่าหากว่าพ่อเพิ่นแปลงเพิ่นขายยางขายเบี้ยก้ายางนะครับก็เลย
ไปเฮือน ไปเฮือน
นี่ไปเบิ่งบักฮุงมาแม่
ทำสัญญาซื้อยางไว้สักก่อนจัก500-600-700 ต้นนะครับ
เอาบักฮุงมาไปตามเฮา
พอได้กรีดนะครับ
เจ้านี่ดิ
เอา เสียเอาน้ำเพิ่น พัน RM 600 100ต้น100เบี้ยนะครับ สิเอา2,251บ่ครับ
ครับผม
2,251เขาเอิ้น251นะครับพันยางนะสิเอาเพิ่นจัก500เบี้ยนะครับมันนะ ตามสัญญากับเพิ่นไว้ก่อนสิไปเที่ยวครับท่านผู้ชม
ผมคิด37เด้อครับส่งพร้อมเลี้ยงให้พร้อมครับผม
โอ้ห้องที่เลี้ยงไว้เขาให้เขาทำพร้อมเนาะ
ครับผม
โอ้โทษ มีดตก
ที่37บ่
ซุมอื่นผมแฮ่งคิด40พู้นเดะครับ
อืมบ่ว่า
เสนางแหน่ทั้งแถวบ้านมาหลังๆนี่40เบิด
อืม อืม
อันนี้ก็เอาส่ำกันกับซุมมาก่อนนั่นแหละซุมมาก่อนผมก็เอา37บาท
นี่ครับ เพราะ
เพิ่นก็ต่อเพิ่น
ว่า สิให้เพิ่นส่งยางเดือนหยังครับ
เมษา
เมษากลางๆพู้นแหละครับ
กลางๆเดือนเมษาครับเพิ่นสิส่
15 ขึ้นเนาะ
ครับผม
งพันยางให้นะครับ
แค่มันอ่อนทางเรือก็เรตขึ้นไปอีกจักหน่อยคันใบมันอ่อน
อืม พุ่นละ 15พุ่นละ15เลยพุ่นละมื้อใดก็อย่ามัน
แม่น
เอาสิ้นเดือนก็ได้
ไว้ในแคปพู้นแหล้วนำ
เอาหน่อยหน่อยเอามาอ้างเขา
เอามาอ่างหยังมาอ่างอยู่ <laughs>
บ่ต้องให้
บ่ธรรมดาเลยครับมาเที่ยวครับ
บ่ต้องเอาคนเด้อเอาแต่
เขาแจกเพิ่
บ่ต้องเอาคนเด้อบ่ต้อง
บักหุ่ง
นแจกหยังเอาปึ๊ดเลยครับ
เอาฮุง นะบ่ฮุงกับบ่ได้อุ้ย
เขาเจ้าแจกบักฮุงโอ้ใจดีครับสวนนี้ <laughs> เจ้านี่ครับมาฮอดให้ฮอดบักฮุงนะครับ
เงินเด้อเจ้าไปตำเด้อ
เออเอามาโลด
เพิ่นให้ฮอดบักฮุงนะครับ
ไปตำ
จะนับรถ
มาเฮ้ยสูเออ
ครับไปเที่ยวด้วยครับ ไปเที่ยวสร้างจองยางนะ มัดจำสวนยางมัดจำเบี้ยยางเพิ่นไว้ครับ 5,000 บาท ยายนี่ล่ะผ้าข่อยปวงนี่ยายนี่ล่ะผ้าข่อยปวง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ